โอ้ยร้อนนะเนี่ยร้อน
ดูพี่เอกซะก่อนร้อนจนเหงื่อไหลเลยดูดิ
ทำไมใส่ชุดนี้มาเนี่ย
ก็พี่เอกเพิ่งจะไปซ้อมมวยมา
ซ้อมมวยงั้นเหรอ
ใช่
โหได้ข่าวว่าฟิตน่าดู
โอ้ต่อยกันตุบตับตุบตับเลย
เออคิดถึงหมูพิกกี้เนาะ
เนี่ยไม่ได้มาเจอนานแวะมาหาเขาที่บ้านกันหน่อยดีกว่า
แวะมาเยี่ยมบ้านเหรอ
ใช่แล้วแวะมาเยี่ยมบ้าน
อ้าวนี่ไงหมูพิกกี้อยู่นี่ไง
นี่ไงอยู่กับน้องเขาด้วยเนี่ย
เออเออไหนพี่เอกลองคุยกับเขาหน่อยสิถามเขาสิว่าวันนี้สบายดีหรือเปล่า
ว่าไง อูดอีดอูดอีดอีดอีดอูดอูด
เขาว่าอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าสบายดี
โหพี่ฝนพี่เอกนี่เก่งเนาะคุยกับหมูพิกกี้ได้ด้วยอ่ะ
เออทุกวันนี้คุยกับทุกตัว
พี่เอกเขาเก่งอยู่แล้วล่ะจอร์จเขาคุยกับโบ้คุยกับปุ๊กปิ๊กได้ด้วยล่ะ
เออ เออ มีคุยกับพี่ฝนนะไม่ค่อยรู้เรื่อง
ไปดีว่ะพี่ฝนไปดีว่ะนี่ไงนี่ไงโอ้โหดูดิคุณหมูพิกกี้เขาเตรียมของเล่นไว้ให้เราเยอะเลย
<laughs> ฝน ไหนอ่ะ
นี่ไงฝั่งนี้มาเร็วเข้า
มาเหรอ
โห
อุดอุดอุด
ว้าวมีรถไฟด้วย
เฮ้ยนี่มันรถไฟโทมัส
รถไฟโทมัสใช่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยอ้าวเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยเอา อะไรอะ
เฮ้ยตายแล้วตัวดำด้วยอ่ะ
ตายแล้วตัวดำด้วยเหรอ
เออเป็นไรอ่ะ
เอาแล้วไงพี่ฝนคิดว่าคุณหมูพิกกี้เขาคงคิดถึงพวกเรามาก เขาก็เลยอยากให้เราเล่นด้วยอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิตแน่นอนเลยอะ
พี่ฝนเป็นไร ตัวแตกแหลกสลาย
ตัวแตกแล้วตัวดำเลยอะ
เออทำไมแตกแล้วตัวดำอ่ะ
มันต้องไปทางไหนเนี่ย
มาทางนี้เร็ว
ฮึบมาแล้วโอ้โหคุณหมูพิกกี้อย่าเอาพวกเราเข้าไปอยู่ด้วยตลอดชีวิตเลยนะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่คุณนูบ
ทำไมนูบมานอนขาขาดด้วย
คุณนูบโดนหมูพิกกี้เก็บขาไว้แล้ว
เหรอเราต้องไปทางไหนต่ออุ้ย
อย่างนี้ อย่างนี้เราต้องไปแล้วล่ะพี่เอก
ไปทางเนี้ยเหรอ
ใช่คุณน้องหมูพิกกี้ก็บอกว่าให้เรากระโดดไปฝั่งเนี้ยแล้วก็รีบออกไปจากที่นี่ไม่อย่างนั้นล่ะก็คุณหมูพิกกี้อุดอุดอ่ะเขาจะให้พวกเราอ่ะอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิต
เหรอนี่ไงเขาบอกเอาไว้เนี่ยว่าพ่อกับแม่ป้าป้ากับมาม่ามัมมี่พิกกี้อ่ะวางกับดักแกล้งคนเล่นไว้ข้างในนี่ด้วย
แกล้งคนเล่นตลอดเวลาเลยนะพี่ฝนนะ
ไปโอ้โหรู
ใช่ใช่จอร์จพวกเราจะต้องพวกเราจะต้องกระโดดไป
เฮ้ย ว้า
อย่าให้ไปโดนไอ้สีเหลืองๆนี่นะจอร์จ
ไม่ไม่พลาดไม่พลาดนี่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 
ฮึบ ฮึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ต้องใช้เอาจะเฮ้ย
อุตส่าห์ผ่านแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
เอออุตส่าห์ผ่านแล้วอ้าวทางไหนเนี่ย
ทางนี้ทางนี้
เมื่อกี้พี่ฝนผ่านแล้วนะ
ฮึบ โอ้ยตัวขาดอะ
ไปแล้วไปแล้ว นี่ออกมาแล้วพี่เอก
โอ้ เห็นง่ายๆแต่ยากเหมือนกันนะเนี่ย
มาเร็วเข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกต้องตั้งใจกระโดดแป๊บหนึ่ง
ตรงนี้คุณหมูพิกกี้เขาบอกว่าให้เรารีบออกไปจากตรงนี้อีกแล้วอ่ะ
ให้รีบออกไปจากตรงนั้นอีกแล้วเหรอ
ใช่เพราะว่าตรงนี้มันมีรีโมททีวีแถมมีน้ำเขียวๆอ่ะอะไรก็ไม่รู้เป็นกับดัก
โซฟาอันเบลเลอร์
โซฟาใหญ่มาก
<laughs> ใหญ่มากอ่ะ
ใช่ใช่โอ้โหรีโมททีวีมียุคทุกเออเฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ
รีโมททีวีเป็นพิษเหรอ
ไม่ใช่หรอกมั้งนี่ทีวียี่ห้ออะไรเนี่ย บี อี พี ซี
มีทุกยี่ห้อเลย เมื่อกี้รีโมททีวีเป็นพิษหรือว่ายังไงเนี่ย
พี่ฝนอาจจะเหยียบไปโดนน้ำก็ได้
เฮ้ยอย่าดันดิอย่าดัน อย่าไปโดนน้ำเขียวๆเนี่ยเหรอ
อ่าน้ำอีโคไลพี่ฝนอ่ะ
เฮ้ยเอาอีกแล้วเนี่ยดูดิเออตัวดำมิดหมีแถมฟันหลออีกต่างหากดู
ไอ้ฟันนะมันหลออยู่แล้วไม่ใช่หรอ
เอาเหรอ
โธ่เอ้ย
ฟันมันหลออยู่แล้วเหรอ โอ้โอ้ย
มาเร็วพี่เอกรออยู่
อะไรอ่ะ
โอ้โหดูดิตัวดำเป็นช็อกโกแลตเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่แบบว่าพี่ฝนยังไม่โดนอะไรเลยนะ
พี่ฝนต้องกระโดดไปโดนแน่นอนหรือจอร์จเอาหางลงไปเกี่ยวเปล่า
จอร์จยังไม่ได้เกี่ยวอะไรสักอย่างหนึ่งเลยพี่เอกนี่ก็พูดไปเรื่อยเลยนะ
นี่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 
มาแล้ว
ฮะวันนี้ชุดออกกับใจเกเรหน่อยนะทุกคน
ใจเกเรเหรอเฮ้ยเดี๋ยว นั่นลุงหัวมะพร้าว
ไหนอ่ะอ้าวโอ้ไม่เจอกันนานเลยนะลุงหวัดดีหวัดดี
เนี่ย อ๋อคิดถึงลุงมากเลยอะลุงหัวมะพร้าว
ไว้ว่างๆผมจะไปเล่นด้วยนะ
เออเดี๋ยวเราจะต้องมูฟไปเล่นลุงหัวมะพร้าวบ้างนะขำมากเลย
แวบ
อะไรเนี่ย
มีด
มีดเหรอ
ใช่เราต้องขึ้นไปบนมีดอ้าวมาดันพี่
ขึ้นไปบนมีด
<laughs> ดันพี่เอกไปโดนไอ้แท่งแดงๆนี่ทำไมอ่ะ
ดันอะไรเขายืนอยู่เฉยๆ
เมื่อกี้มากระแทกอ่ะ
นี่เราอยู่ที่ห้องครัวนะเนี่ย
ใช่แล้ว
โอ้โห โอ้โห
อย่าโดนอันแดงๆนะ
โอ้โห ห้ามโดนอันแดงๆเหรอ
ใช่แล้ว
แล้วโดนอันไหนได้อะ
โดนอันขาวๆอ่ะ
นี่มาแล้วโอ้โห
อ้าวแล้วทำไมไม่กระโดดอันนี้เลยอ่ะ
มีดมันแบบอันใหญ่มากนี่เราอยู่ในห้องครัวของคุณหมูพิกกี้นะ
โอ้ยนั่นคุณแม่นี่นะใช่ไหม
มัมมี่เหรอ
มัมมี่
มัมมี่
มัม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 มี่
เฮ้ยดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้ยินพวกเราอ่ะเราตัวเล็กกันเกินไป
ใช่เรากระโดดมาทางนี้ดีกว่า
เราไปกันดีกว่า
สีสดใสแล้วเขายืนทำอะไรตรงนั้นน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเขายืนทำอะไรตรงนั้นดูเหมือนว่าเขาจะมองดูส้มนะ เขาคงอยากกินส้ม
พี่เอกโดดลงไปดูได้ไหม
โดดไม่ได้ฝั่งเนี้ยต้องเข้ารู
อ้าว ต้องเข้ารูเนี่ยเหรอ
ใช่
อะไรคือรู
เข้ารูเนี่ย
ช่องแอร์เนี่ยเหรอ
เออต้องเข้ารูอันเนี้ย
มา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 วิ่งแข่งกันปื๊ด
ไม่ทันไม่หวนหรอก มาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปทางไหนต่อ
ไม่ขวาร้ายซ้ายดีเลี้ยวขวาเลยแล้วกัน
ขวาเหรอ
<laughs>
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขวาขวาขวาก็ขวาให้สุดไปตลอดก็แล้วกัน
ขวาให้สุดไปเลยมันจะวนไปที่เดิมว่ะ
เฮ้ยมันไม่วนไปที่เดิมมันทางตัน
เอ้านี่ไงตันเลยพี่ฝนน่ะ
มันเป็นทางตันทุกคน มาเร็วเข้า
พี่เอกก็นำหน้าอยู่นี่ไง
เร็ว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 
ขวาร้ายซ้ายดีนี่นี่
ข้างหน้ามันมีทางให้เราไปเหรอ
นี่ ขวาขวาขวา
ขวาใช่ไหม
ขวามาเรียบร้อยฮะ
เฮ้ยเราเริ่มหายใจไม่ออกแล้วอ่ะทางมันเริ่มแคบลงแคบลงแล้วอ่ะ
ใช่แล้วว่า
อากาศจะไม่ค่อยมีแล้วนะจอร์จพี่ฝนตอนนี้จอร์จอากาศไม่ค่อยดีแล้วอ่ะมันมีอะไรอัปเดตมาก็ไม่รู้
อะไรอ่ะอุ้ย
อัปเดตมาที่หน้าจอพี่ฝนอ่ะตรงเนี้ยพี่ฝนต้องทำยังไงอ่ะต้องปิดเหรอ
อะไรอ่ะ พี่ฝนก็ปิดไปก่อนดิ
ปิดแล้วเรียบร้อย
พี่ฝนพี่เอกหล่นลงมาแล้วอ่ะ
เฮ้ยพี่ฝนก็หล่นลงมาเฮ้ย
ใครมาอ้าปากรอไว้ก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้แวบๆไม่ทันได้มอง เราหล่นมาที่ไหนเนี่ย
ในในปากใครไม่รู้อ่ะ
ในปากใครไม่รู้เหรอ
ใช่แล้ว
ปากสีฟ้าฟ้า
เนี่ยตัวนี้เปล่า
ไม่ทันได้มอง เดี๋ยวต้องถามเขาก่อนเอาแล้วคุณหมูพิกกี้เข้ามาอยู่ในนี้เหรอ
นี่เราหล่นลงมาในปากใครอ่ะ อูดอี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 ดอูด
ฮะ
ฮะ
เขาว่าอะไร
อะไรอ่ะ
เขาว่าอะไร
หาทางออกเอาเองนะทุกคน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
เราเราลงมาในปาก daddy
ใช่อยู่ในปาก daddy อ่ะ
แย่แล้วสิ daddy กินเราเข้าไปแล้ว
เขาอาจจะนอนหลับแล้วกลนหรือเปล่าอาปากโอ้โหน่ากลัว
โอ้โห โอ้โห
ลงยังไงให้ไม่พลาดเนี่ย
โอ้ my god
เอาไงดีอ่ะ
ต้องลงลงยังไงอะ
เอานะ เจเลนิโม
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ วล่วงไปแล้วเอ้ย
เออ
เฮ้ยล่วงมาเฉยเลยอะ
เอ้ยไม่ตายเฉยเลยพี่ฝน
เฮ้ยไม่ตายเฉยเลยอะเฮ้ยงงเลยอะ เฮ้ยงง
แล้วเราต้องไปไหนเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เราอยู่ในลำไส้ใหญ่
เดี๋ยวขอซูมไกลๆเฮ้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลำไส้ใหญ่
นี่คือพิซซ่านี่มันกระเพาะอาหาร
เป็นไงเราหล่นลงมาในรูนั่นน่ะ
เฮ้ยเรามาจากกระเพาะอาหารนั่นหลอดอาหารไง
โอ้ นี่ป้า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 ตัวใหญ่มากเลยเนี่ย
ใหญ่มากเลยข้างบนมีอะไรด้วยพี่ฝนมาเร็ว
มันคืออะไรหรอ
โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เขาว่าอะไรนี่
เราอยู่ในกระเพาะอาหารน่ะ
อยู่ในกระเพาะอาหารแถมเขาบอกอีกว่าให้เรากระโดดไปบนอาหาร
เออ ใช่แล้วให้หาอาหารแล้วกระโดดไปเอาเอง
ตอนไหนล่ะอาหารน่ะ
อาหารเหรออาหารอยู่ทางนี้
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
ใช่ป่ะ
นั่นมันก้อนอะไรนั่นใช่เหรอ
คุกกี้
<laughs> ก้อนอะไร
เฮ้ยเอ้าตายอ่ะ
ก้อนคุกกี้เหรอ
อ๋อ ตาย
แล้วต้องไปทางไหนอ่ะ
ไม่รู้พี่ฝนไปดิ
ฮึบ เฮ้ยไม่รอด
ต้องไปยังไงอะคราวเนี้ย
ไปยังไงอ่ะ
มีอาหารอยู่ตรงอื่นเหมือนนี่มันแฮมเบอร์เกอร์อะ
นี่นี่คืออะไร
นี่คือแฮมเบอร์เกอร์
นี่คือแฮมเบอร์เกอร์
ใช่แล้วนี่อะไรอะ
มันคือปุ่มเรียกเพื่อนน่ะ
อ๋อเรามี gravity coin ว่ะโหห้าสิบเหรียญ ว้า
ปุ่มเรียกเพื่อนแล้วเราจะไปยังไงอ่ะ
นั่นน่ะดิพี่เอกคิดว่ามันต้องกระโดดแบบสุดๆไปเลยอะ
โดดสุดๆเลยเหรอ
ได้ไหมอะ
เฮ้ยไม่ได้อ่ะ
เอาแล้วจะไปยังไงตรงเนี้ย
ไม่รู้สิตกลงไปในน้ำแล้ว
เฮ้ย เหลืออยู่แค่นี้เองอ่ะพี่ฝนมันมีตรงอื่นไหม
มันไม่มีตรงอื่นแล้วอ่ะ
ไม่มีตรงอื่นแล้วด้วยอ่ะทำไงดีอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เราจะพยายามกระโดดไปนะ ฮึบฮึบ
ผ่านไหมนั่น
ฮึบ นี่ผ่านมาแต่หัว
เออเราผ่านไปแต่หัวแล้วเราจะกระโดดไปยังไงอ่ะ
นั่นน่ะดิเขาไปกันยังไงอะทุกคน jump
เราก็ไม่รู้
on the foot to escape
เอาไงดีอ่ะพี่เอก
นั่นน่ะดิ <laughs> เอาไงดีอะ
เราจะไปกันไม่รอดนะ
มันตกแล้วตกอีกอ่ะ
เออเราดูท่าทางเราจะไปกันไม่รอดหรือว่าพี่เอกจะให้ยังไงดีอย่างนี้ดีกว่าไหมเนี่ยลองดูที่พี่เอกลองขี่พี่ฝนไปได้ดีกว่ามันขี่กันได้ไงเออ
ขี่ กระโดดขี่กันนะเหรอ
เออมันขี่กันได้มาเร็ว เร็วๆขี่หัวมา
อ่ะกระโดด
เออเอามาสิแล้วไม่ตามมาเรา
ได้แล้วพี่ฝนได้แล้ว
เออได้แล้วพี่เอกก็ไปไอ้นั่นก่อน save อ่ะแล้วเดี๋ยวพี่เอกก็มาหาในนั้น
อ้าว <laughs> แล้วทำไง <laughs> แล้วทำไงอ่ะ
ก็อย่างนี้แหละไป save ก่อนแล้วกลับมา
แล้วพี่เอกจะไป save แล้วพี่เอกจะกลับมาไง
ก็กลับมาไงวิ่งกลับมาไง
เราเราวิ่งกลับมาแล้วพี่เอกจะให้พี่ฝนกระโดดเกาะยังไงอ่ะ
เออก็พี่เอกก็กระโดดลงมาข้างล่างเดี๋ยวพี่ฝนขี่พี่เอกเองไง
เอาอย่างนั้นเหรอ
เร็วๆดิอุตส่าห์เสียสละตั้งนานแล้ว
เสียสละอะไรอ่ะมันวิ่งไม่ได้ไง
มันวิ่งไม่ได้ก็รู้ว่าลงมาสักที save ไปก่อนเร็วๆ
save แล้ว save แล้ว
เออเร็วๆ
แล้วพี่เอกจะต้องไปอยู่ตรงไหนอ่ะ
ก็ไม่อยู่มาอยู่ตรงที่พี่ฝนจะกระโดดไง
งั้นเดี๋ยวพี่เอกจะตายแล้วพี่ฝนก็กระโดดเหยียบตัวพี่เอกมาอย่างเงี้ยเหรอ
ถูกต้อง
โอ้โหดีจริงๆเลยเอาตรงไหนพร้อมยัง
ยัง
เอายังเอายัง
เอายังเอายังไว้ตรงๆเดินมา
อ้าว หนึ่ง หนึ่งสองสามแตกแตกตัวแตกเหยียบหัว
เฮ้ยไม่โดนอ่ะไม่ลงอ่ะต้องมาไกลๆหน่อยดิ
เอาตรงไหนอ่ะ
ก็ลงมาให้มันไกลๆหน่อย
โอ้ตายแล้วตาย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  มันต้องใช้วิธีผ่านกันแบบนี้เลยเหรอ
เห็นไหมพี่เอกผ่านแล้วอ่ะสุดยอดเลยเห็นเปล่า
สุดยอดเลยใช้การเหยียบหัวเพื่อนกันไปเนี่ย
เดี๋ยว เร็ว
เดี๋ยวนี่เอาตรงไหนเอาตรงไหนบอกมาเลย
มันไปได้แค่ไหนอ่ะพี่เอกก็เดี๋ยวตรงพี่ฝนตายพี่เอกก็กระโดดมา
เอานะเดี๋ยวพี่เอกจะกระโดดแล้วพี่เอกก็จะเอาพี่ฝนกระโดดมาตายก่อนดีกว่า
เออพี่ฝนกระโดดมาก่อนตึงตรงนี้เร็วๆเออตรงนี้นะเออลงมาเลยลงมาเร็วๆอ๋อรอพี่ฝนมาไงเออเออ
ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ ลงไม่ได้เดี๋ยวตัวหายไงต้องรอพี่ฝนมาก่อน เดี๋ยวพอพอพี่ฝนมาปุ๊บพี่เอกจะกระโดดมานะเอายังเอายัง
เอาเลย
มายืนนะเดี๋ยวพี่เอกจะกระโดดไปหาพี่ฝนพี่ฝนก็กระโดดเลยนะ
เอ้ยไม่ทัน
เอ้ยนัดกันก่อน ปัดโธ มาใหม่อย่าเพิ่งกระโดดดิ
เดี๋ยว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 
มายังมายัง
มา มาแล้ว
พร้อมยังเอานะเดี๋ยวพี่เอกกระโดดก่อนนะ
เออเออ
เอาหนึ่งสองสามมา มา
เอ้ยไม่ทันแน่ด้วยนั่น
ไม่ต้องไปไหนกันแล้ว ดีนะเนี่ยมีสองคน แล้วพี่เอกจะกลับไปยังไงเนี่ย พี่ฝนต้องกระโดดมาก่อน แล้วพี่เอกก็กระโดดเอาหัวไปมง แล้วพี่ฝนก็กระโดดข้ามไป
งง
เอานะพี่ฝน พี่ฝนกระโดดมาเลย เดี๋ยวพี่เอกจะกระโดดเอาหัวมง
โดดมาเลยอ่ะหนึ่งหนึ่งสองสามฮึบแล้วไม่โดดมาแล้ว
เออโดดเลยหนึ่ง สองสาม ฮึบ อ้าว ไม่ถึง เดี๋ยว เอาใหม่ เอาใหม่ มัน มัน มันยืนไม่ได้อะ ทำไงดีอะ เอาไงดีอะ พี่ฝนต้องแบบโดดเร็วอะ
กระโดดเร็วไงกระโดดอยู่แล้ว
งั้นเดี๋ยวพี่เอกลงไป ลงไปนอนแช่น้ำก่อนนะ พี่ฝนก็ กระโดดเลยนะ เอานะ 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 เอา หนึ่ง สอง สาม
มันไม่ถึงอ่ะ
เออมัน
เพียต้องกระโดดลงมาหน่อยนึงอ่ะ
ถึงเมื่อกี้เหยียบหัวพี่เอกเลย
มันโดดไม่ได้มันไม่ถึงอ่ะ
งั้นพี่เอกกระโดดลงมาก็รอก่อนเลยนะ
ขำ
เฮ้ย
ขำ
อืม ถ้ามีวิ่งก็ดีดิเนี่ย มาแล้ว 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 รอเดี๋ยว รอเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
พร้อม พร้อมยังไง
พอ
พร้อมแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม เอา
ได้ได้แล้วได้เลยนะ
เออ เอากันอย่างนี้เลยเหรอ
เออไอ้ได้เฉย
เอามา มา มา โอเค
โอ้ย
ไม่ต้องเสีย สามสิบห้า โอเค เป็นไง ก็ต้องช่วยเหลือกันนะนะ จะได้ไม่ต้องเสีย สามสิบห้า โลบัค
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีนะไม่งั้นแบบสามห้า Robux นี่ไปแล้วอะ skip stage โอ้โหไม่ไหวไหว
มา มา ไปไม่รู้ข้างหน้าต้อง
ไปไปไป
skip อีกเปล่า
ไป
เอา save ไว้ก่อน save ไว้ ก่อน
save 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 แล้ว save แล้ว
เนมแล้วไงต่อ
เราอยู่กันในห้องอาหารนะดิเฮ้ยไม่ใช่ห้องอาหารนี่เขาเรียกลำไส้เล็ก
น่าจะลำไส้ ลำไส้เล็ก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิมันต้องลำไส้เล็กแล้วก็ลำไส้ใหญ่ใช่ป่ะ
ใช่
แสดงว่าตอนนี้เราอยู่ในลำไส้ใหญ่แล้วทุกคน
เล็กสิ เมื่อกี้กระเพาะอาหาร
โอ้โหโดนเฉี่ยวไปหน่อยเดียว
เฉี่ยวหน่อยเดียวก็เรียบร้อย
ใช่แล้วเอาใหม่เอาใหม่อีกรอบนึง
เอาละพี่เอกไป
โหตกใจนึกว่าต้องวิ่งกลับไปตรงคุกกี้ใหม่
พี่เอกมา save ไว้แล้ว ว่าแต่ว่าทำไมในลำไส้เล็กอ่ะ มันถึงได้สว่างขนาดนี้นะ
เฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย
เฮ้ย อะไรของพี่ฝนเนี่ย
เออ แป๊บนึงโหเป็นตั้งแต่เมื่อกี้แล้วกระโดดข้ามคุกกี้ไงหวาดเสียว
อ่ะ ตัวมันเรืองแสงมากเลยนะเนี่ย นี่เราเป็นคนหรือหิ่งห้อยเนี่ย
อย่าเพิ่งทำให้ขำเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
มาโทเร็วๆดิ มาเร็วจอร์จ
มาแล้วเออ
จอร์จก็ไม่พูดไม่จาเลยดูดิ
จอร์จขำตั้งแต่เมื่อกี้จอร์จยังกั้นขำไม่ไหวเลยพี่เอก
หรอ พี่เอกก็ไปได้แล้วเร็วๆ พี่ฝนก็ช้าอยู่นั่นแหละ
โอ้นี่ไง ลำไส้จริงๆอ่ะเร็วๆเราใกล้ถึงสุดปลายทางสายรุ้งแล้ว
พี่เอกว่านี่มันเป็นพวกกากอาหารนะ พี่เอกว่าใช่
ใช่ใช่นี่แหละใช่เลยใช่เลย
นี่ไง โอ้โห อะไรเนี่ย
เราจะต้องกระโดดลงไปอ่ะ
วิ
วิ
ปึก
ตึบ
ไม่ตายด้วย
ไม่ตายเฉย
เฮ้ยเขาบอกว่าเนี่ยคุณทำได้
ใช่พวกเราทำได้เพราะเรามีความสามัคคีเราเราไม่อยากเสียตังค์
เออ คิดตั้งนานว่าจะทำยังไงเอ้ย
ไอ้ ไอ้มันเร็วอ่ะ
อะไรอ่ะ
มันเร็วอ่ะ
โอ้โหแล้วนี่กระโดดไงอ่ะ
มันก็ต้องแบบรีบโดด
พี่ฝน
อะ
พี่พี่เอกเห็นรูข้างหน้าเห็นไหม
ใช่รูอะไรอ่ะ
รูแบบมันรูมันคุ้นๆมากเลย
รูตุ๊ด
เอานะ
ไปแล้ว
เอาทีอย่างเงี้ยไม่วิ่ง
เฮ้ยโอ้โหเอออะไรอ่ะ
<laughs> ไม่วิ่งเฉย
เฮ้ยมันหยุดเฉย
เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ย เอา
เฮ้ยมันแบบพอเรากระโดดปุ๊บอ่ะมันใจนี่ไงมันจะช้า
แล้วทำไงคะเนี่ย
มันต้องจับจังหวะให้มัน
งั้นงั้นก็กระโดดไปเลยนี่คลิปล็อกไป
นี่ปุ๊บเดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยวถึงเดี๋ยวถึงต้องกะต้องกะ
ฮึบ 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 ฮึบ
โอ้โดนแน่นอนว่าแล้วเชียวโห
ฮึบ ฮึบ
ตัวไม่ไปกองตรงนั้นแหมเสียดาย
ฮึบ เรียบร้อยอ้าว
ไปแล้วเหรอแป๊บนึง
พี่เอกกระเด็นออกมาเลยอ่ะ
ดีแล้วที่กระเด็นออกไป
ทำไมอ่ะ
พี่ฝนยังไปไม่ถึงไหนเลยแป๊บนึง
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
แป๊บนึงเมื่อกี้ตัวมันไม่กระเด็นไปข้างหน้ามาแล้ว
สู้ๆ เดี๋ยว พี่เอกยืนอยู่หลังใครเนี่ย
หลังใครอ่ะ
นี่มัน
ป้าป้า
เฮ้ย คุ้นเลยใช่เลย
นี่ไง ป้าป้า
ยืนอยู่หลังป้าป้าเนี่ย
เฮ้ยนี่มันโถส้วม
ถูกต้องเลย
เฮ้ยป้าป้าจมูกเบี้ยวด้วยอ่ะ
ทำไมจมูกขึ้นไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
นั่นน่ะ
จมูกหลบหนวดอะ <laughs> ป่าเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าอยู่ในนี้เหม็น
ฮึบ
เฮ้ยหล่นนะโอ้โหเกือบตายเนี่ย
อะไรเนี่ยอ๋ออันนี้มันเป็นที่เกี่ยวพี่เอก
ที่เกี่ยวอะไรอะ
ที่เกี่ยวพวกผ้าเช็ดตัวอะไรเนี่ย
ที่เกี่ยวผ้าเช็ดตัวอะไรด้วยเหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปแล้วทุกคน อะไรอ่ะ
เราต้องหนีป้าป้าออกไป
โอ้อย่าไปแตะโดนน้ำยาสระผมนะ
โอ้เฮ้อเราจะเป็นอย่างนี้
อือฮือน้ำยาสระผมรสช็อกโกแลต
ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยโอ้โหน้ำยาสระผมโอ้ยเรืองแสงเดี๋ยวเฮ้ย
เดี๋ยว
อันนี้มันมีตุ่มอะไรอีกเนี่ย
พี่ฝนพี่เอกว่ามันไม่ใช่น้ำยาสระผมแล้วแหละขวดสีม่วงๆเนี่ยคุ้นมากเลยนะ
ขวดอะไรเหรอ
น้ำยาล้างห้องน้ำไม่ใช่เหรอ
โอ้มันกัดกินเราอะดิ
เออ
ไอตุ่มม่วงๆฟ้าๆนี่ห้ามโดนนะ
คืออะไรอ่ะใครทำอะไรหกไว้อะดิ
เมื่อกี้โดนมาแล้ว
เฮ้ยพี่เอกเจออะไรด้วย
นี่
ดอกอะไรอ่ะดอกหญ้าเหรอ
โอ้ย ดอกอะไรไม่รู้อ่ะ ดอกเป็นแฉกๆด้วย
เราหนีกันดีกว่าเราอยู่ไม่ได้แล้ว ทำไมป้าป้ากินเราเข้าไปแล้วเอาเรามาอุจจาระตรงนี้ก็ไม่รู้อุ้ยอุ้ยเกือบตก โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไหนจ็อบด้วย
เออหือผ่านแล้วผ่านแล้วนั่นแปรงสีฟันแปรงสีฟันเนี่ยคุณพ่อคุณแม่คุณลูกแน่นอนเลยอ่ะ
มีครบเลยทุกคนเลย
ไล่ระดับไปเร็ว
ฮึบฮึบ
เราจะออกไปยังไงอ่ะ
ฮึบ อะไรอ่ะ jump into water
โอ้โหนี่ไงให้เรากระโดดลงมาในน้ำเนี่ยน้ำฟ้าเนี่ยเล็งให้ดีนะพี่
ไอ้
เออเออ
ตัวแตก
โอ้ยพี่ฝนรอดพี่ฝนรอดโอ้ยรอดรอดรอดมาได้
อยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงอยู่บนนี้แล้วกำลังกระโดดไปบนน้ำ
ฮึบ เอ้ยโถ
ทำไมน้ำอันนี้มันลอยได้ก็ไม่รู้เอ้า
ไม่รู้พี่เอกกระแทกอ่ะแล้วก็เลยกระเด้งออกไปข้างๆอ่ะ
ก็เด้งเหมือนกันต้องกระโดดใหม่อีกแล้ว
อึ๊บต้องลงให้พอดี มามา
อึ๊บมาแล้ว
เฮ้ยทำไมตายอ่ะ
ก็โดนน้ำอะไรสักอย่างเมื่อกี้พี่ฝนก็โดนเหมือนกันอยู่ดีก็ตายเฉย
โดนอันเล็กก็ไม่ได้เหรอ
ถึงแล้วไปแล้วโอ้ อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยโดนอันเล็กโดนอันเล็กไม่ได้พี่ฝน
เดี๋ยวนะ พี่เอกพี่ฝนอยู่ในห้องอะไรสักอย่างที่มันมีขนมอาหารอะไรเพียบเลยอะ
ห้องอะไรอ่ะ เฮ้ยนี่ห้อง
แล้วก็บอกว่าห้องนี้เป็นห้องสุดท้ายแล้วด้วย
เหรอ โอ
เออ้ ห้องสุดท้ายที่เราจะต้องออกไปจากตรงนี้นี่เป็นโต๊ะ
อันนี้คือโต๊ะโต๊ะของเล่นเหรอโต๊ะเอ้ยอ้าว
เฮ้ยอะไรอะ
อ้าเออเออตาย
โดนอะไรเข้าไป
โดนน้ำยา
เฮ้ยผ่านผ่านผ่าน กระโดดไปบนโต๊ะ
โหเอ้ยเกือบไม่ถึงแน่ ไปแล้วไปแล้วเอ้ยทำไมโดนน่ะ
โดนอะไรอ่ะ
โดนน้ำยาเนี่ยแต่พี่ยืนตรงกลางอ่ะ แย่แล้ว
ไปแล้ว
สงสัยว่าห้ามเข้าตรงกลางอ่ะให้วิ่งขอบขอบเอาอย่างเงี้ย
อุ้ยเดี๋ยวนะ
อ๋อมันมีมันมีแบบกระพริบพี่ฝน
ใช่ใช่มันมีกระพริบได้แล้วมันจะสลับกันไปมา
แล้วไปไหนต่อเนี่ย
กระโดดลงมาข้างล่างตรงนี้มันมี
นี่นี่อ้อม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 นี่
กับดักหนูด้วยอ่ะดูดิ
มีกับดักหนูด้วยเหรอ้
โอ ยโอ้โหตัวแตกเป็นเลโก้เลยอ่ะ
เฮ้ยนั่นนี่ใครเนี่ย
พี่ฝนเอง
ใช่
ตัวแตกเป็นเลโก้เลย
เออใช่ด้วย จำฟันได้
ฟันหลอดิ
เออ
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผ่าน่ผ่านผ่านนึกว่าจะไม่ผ่าน
เฮ้ยโธ เฮ้ยทำไมพี่เอกตายบ่อยจังเลยอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่อะไรเนี่ย
เอาละนี่ไปแบบคลิปล็อก
โอ้ ให้เราขึ้นไปหานี้นก นกแก้ว โอ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นกแก้วเดี๋ยวเดี๋ยว นกแก้วเราไปทางไหนต่อ
นกแก้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมตายอ่ะ
เฮ้ย ตายเฉย
เราจะต้องไปทางนกแก้วเหรอ
เดี๋ยวนะไม่แน่ใจอ่ะเราอาจจะต้องกระโดดไปบนไอ้แผ่นๆอะไรนั่นเปล่าสีๆอ่ะ
ไม่รู้ดิตอนนี้พี่เอกเกาะนกแก้วอยู่พี่ฝน
เกาะนกแก้วเหรอ
นี่โหขี่นกแก้วอย่างเท่
เดี๋ยวอ๋อมันเป็นแผ่นเรืองแสงห้ามกระโดดไปบนแผ่นเรืองแสงเหรอ
น่าจะใช่นะ
เดี๋ยวต้องให้มันดับก่อนเหรอ
เอาละ ดับแล้วเราไม่รู้พี่เอกวิ่งอ้อมอ่ะ
มันไม่ดับอ่ะ มันขึ้นมาแล้วโอ้อยู่บนนกแก้วแล้ว
โอ้ยตายอ่ะ
เท่เหมือนกัน โดนอะไรอ่ะ
โดนสีเหลืองโอ้โห ตลกแล้วให้พี่เอกมากระโดดใหม่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไป save ก่อน
โอ้โหเขาให้พี่เอกมากระโดดใหม่อ่ะ
เฮ้บ โอ้ยได้แล้วได้แล้ว save แล้ว save แล้ว
มาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่เล่นละ
โอ้ตรงนี้มันอาหารชัดๆเลย
เราต้องขึ้นไปทางนกแก้วใช่ป่ะ
ใช่ขึ้นมาทางนกแก้วแล้วก็กระโดดมาเรื่อยๆเลยห้ามโดนในแผ่นที่มันเรืองแสงนะ
เนี่ยโดดขึ้นมาบนนี้เลย
ใช่ใช่โดนจานอะบนจานแล้วก็อ้อมๆมาพี่เอก
อ้อมๆไหนอ่ะ
อ้อมจานมานั่นแหละ
ฮึบ save ก่อนเลยเอาชัวร์เฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่
เฮ้ยเฮ้ยพี่เอกอยู่อยู่ตรงพื้นอ่ะ
เดี๋ยวเข้าขึ้นมาข้างบน
แย่แล้ว อะไรอะอยู่ตรงไหน เฮ้ย
อยู่ในชามก๋วยเตี๋ยวเหรอ
พี่ เฮ้ยทำไมมาอยู่ในนี้
อยู่ในชามก๋วยเตี๋ยวเหรอพี่เอก
ออกไม่ได้อะ
มาเร็วเข้า
เดี๋ยว เดี๋ยวนะอย่างนี้ก็ได้เหรอ
เดี๋ยวเราจะต้องกระโดดออกไปบนในนั้นน่ะบนบันไดของเล่นน่ะ
เออ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โดดมาเลยโดดมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาตามทางเลย
เฮ้ยเฮ้ย ติดขนมหวาน
พี่ฝนดูท่าทางถ้าเราผ่านไปจากที่นี่ได้เราก็รอดแล้วล่ะ
พี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
ใช่แล้วล่ะจอร์จอยู่เนี่ยเดินมาเร็วๆ
ไปแล้วกำลังวิ่งอ้อมอยู่เอาชัวร์
ฮึบ
เอาแล้วแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่
ห้ามโดนกำแพงนะ
สไลด์ทูสลิม มาแล้วนะปื๊ดปื๊ด
นี่นี่ save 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 ก่อน save ก่อน
เย้ทุกคนมาแล้ว
เนี่ยโดดไปบนเงินเงินเงินโอ้เงินเพียบเลยอะ
เอาละ
ไปเร็วเข้าเร็วเข้า
จะจบแล้ว
เงินเงินเงินนี่
เราจะจบแล้ว
เราจะจบแล้วเราจะได้ออกไปแล้วป้าป้าจะไม่ได้ทันได้กินเราแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฮึบมาแล้ว โดดเออ
มาเร็วพี่ฝน
เออ
ไอ้โอ้โห
เออโดดไปบนของเล่นเอาไปแล้วโดดโดดยาวโดดยาวจะไปลง TikTok
ฮะ ยังมีแบ่งไปลง TikTok อีกเหรอ
ฮึบ ฮึบฮึบ
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ไม่ยาวเลยยาวเลยยาวเลย
นี่ มาแล้วทุกคน มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
โอ้
ทำไมไม่ออกไปจากหัวสักทีเนี่ยเพลงเนี้ย
โห ไอ ไอเส้นตรงนี้มันเล็กมากเลยนะ
เส้นตรงไหนอะ
นี่ระวังระวัง มาแล้วลูกจ๋า ฮึบ
นี่นี่นี่สไลด์ไปเงี้ยได้ไหม
สไลด์สไลด์สไลด์ค่อยๆมาค่อยๆมาเฮ้ยตายตายเลยนะ
เฮ้ย ก็ตายเลยอะดีอยู่เนี่ยตายเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยโอ้โหนิดเดียวแท้ๆเลย เฮ้ย ห้ามโดนหูไกลด้วยพี่เอก
ไกลด้วยเราต้องค่อยๆไปทีละนิด ไปทีละนิดจิตแจ่มใส
ไปยาวๆไปยาวๆ
ยาวๆเลยอะเดี๋ยวพลาดเหมือนพี่ฝนไม่เอาหรอก อย่ามาชนนะ
ไม่ชนไม่ชนร้อยไปก่อนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนขามันจะไปโดนยังไงไม่รู้อะ แย่แล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง
นิดนึงก็ถึงแล้วใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นอย่าอย่าอย่าชนอย่าชนอย่า
ไม่ชนไม่ชน
อย่า
ไปแล้วเออคือมาแล้วไปแล้วเฮ้ยประตูบ้านประตูบ้าน
ไหนถึงแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่ถึงแล้วถึงแล้วออกไปนอกกระจก
นี่ไง โอ้พี่ฝนผลักพี่เอกทำไมอ่ะ
ออกมาแล้ว
เฮ้ยเราออกมาแล้วพี่ฝน
เฮ้ยเราอยู่ตรงไหนเนี่ย
เฮ้ยเราอยู่ตรงนี้เลย
โอ้โหเราอยู่บนบ้านเขาอะ
นี่เราอยู่ตรงนี้เลยเสาอากาศเนี่ย
เออเราอยู่บนบ้านเขา
ทำไมมีก้อนเมฆอยู่ตรงนั้นด้วย พี่ฝนดูดวงอาทิตย์ที่นี่ดิ
โอ้ ดวงอาทิตย์เป็นก้อนๆเลย
ทำไม
งั้นลงดีกว่าฮึบโอ้โหพี่เอก
ลงดีกว่าเฮ้ย อึ๊บ
เราอยู่กับเขาทั้งครอบครัว
อ้าวนี่ไงเจอแล้ว
โอ้ในที่สุดเราก็สามารถออกมาได้แล้วเย
โอ้ยดีใจด้ว่ยสวัสดีครับมัมมี่โอ้ยเอ้ยเอ้ยตบอ่ะมัมมี่ตบอ่ะ
สวัสดีอ้าวเฮ้ยอะไรเหรอ อะไรมัมมี่
สวัสดีครับโอ้
มัมมี่โอ้ยมัมมี่เฮ้ยมัมมี่ใจร้าย
โอ้ยพี่เอกโดนปับป้า
โดนป้าป้าตบเหรอ
ที่ทีเดียวแตกเลย
แตกเลยเหรอป้าป้าพลิกตบเหรอ
เออตบได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยจริงๆเฮ้ยจริงๆด้วยป้าป้าตบเราอ่ะโอ้โหโหแย่เลยแย่เลย
แล้วตัวเนี้ยตัวนี้ไม่ตบนะโอ้โหนายใจดีมากเลยนะ
โอ้ นายใจดีโอ้ใจดีนี่ใจดีมาก
นายใจดีนะ
เออเฮ้ยเฮ้ยในที่สุดเราก็ออกมาจากบ้านป้าป้าได้สักทีนะสงสัยเขาคงแหย่เราเล่นละมั้ง
ใช่แล้ว น่าจะ
เมื่อไหร่จะเลิกใจเกเรสักทีเนี่ย
เออปะโถพี่เอกซ้อมมวยอยู่เดี๋ยวเอาคลิปมวยลงด้วยดีกว่า
เย่